แบบเป็น LED แล้วนะครับ ก็จะได้ไฟ daytime เหมือนกับตัว 650 ของเขาเลยนะ ไฟเลี้ยวก็เป็น LED แล้วนะครับ ประกับแฮนด์เนี่ยดูดีกว่าเดิมเยอะมาก <laughs> สีทหารก็จะได้ emblem เป็นวงกลมเนาะ คือแต่ละคันเลขตัวนี้จะไม่ซ้ำกันนะครับ เรียกได้ว่าใครที่ซื้อสีนี้ก็จะได้ number ไม่เหมือนกันแน่นอน งานเก็บสายไฟงานเชื่อมตรงแผงคอต่างๆเนี่ย ดูดีกว่า gen แรกชัดเจนมากๆครับ สวัสดีทุกท่านนะครับ อยู่กับช่องซิ่งกับชายนะครับ วันนี้อยู่ที่โชว์รูม Royal Enfield Phitsanulok นะ วันนี้จะพามาดู Classic 350 สีใหม่นะครับ ตอนนี้สีใหม่เข้ามาในไทยครบทุกสีแล้วนะ ใครที่สนใจเนี่ยเดี๋ยวไปดูคันจริงที่โชว์รูมกันได้เลย แต่วันนี้เดี๋ยวผมจะพามาดูคันจริงกันก่อนนะ แต่ละสีสวยมาก แล้วก็ที่สำคัญเลยคือสีใหม่ของเขาเนี่ยเป็นสีใหม่ที่ได้แรงบันดาลใจจากสีตัวเริ่มต้นของ Classic 350 ใน gen แรกที่เข้ามาขายไทยนะ มีการปรับเปลี่ยนสีจาก gen แรกเข้ามานิดหน่อยนะครับทำให้แบบว่าได้รับความสนใจแล้วก็ผมว่ามันสวยนะ มันดูแบบคลาสสิกจริงๆอ่ะมันเหมือนแบบว่ารถที่เราเคยเห็นเมื่อ 3-4-5 ปีก่อนตอนที่ว่าเขาเปิดตัวในไทยใหม่ๆเนาะสีมันวนกลับมาอีกครั้ง แล้วก็ทำงานสีงานประกอบได้ดีขึ้นด้วยนะ เดี๋ยวจะมีสีอะไรบ้างเดี๋ยวพามาดูกันนะครับ ที่โชว์รูม Phitsanulok เนี่ยตอนนี้คือรถทยอยเข้ามาแล้วนะครับ เดี๋ยวใครที่สนใจสีไหนก็ลองทักมาจองดูนะ เพราะว่าตอนนี้โปรโมชั่นต่างๆเนี่ยก็ทยอยอัปเดตอยู่นะครับ เนื่องจากตอนรถที่เข้ามาตอนนี้มันเป็นช่วงมอเตอร์โชว์พอดีเนาะแต่พอคลิปนี้เผยแพร่ออกไปเนี่ยมอเตอร์โชว์ก็น่าจะหมดแล้วล่ะนะ เพราะฉะนั้นโปรกับดอกเบี้ยพิเศษต่างๆ มันจะกลายเป็นอีกแบบหนึ่งนะครับ ถ้าใครสนใจรถก็ลองทักเข้ามาคุยดูเนาะแล้วก็เหมือนเดิมนะครับ Royal Enfield เนี่ยแต่ละสีเนี่ยจะราคาไม่เท่ากันเนาะ แต่ละสีก็จะ มีความพิเศษในตัวของมันเองเนาะสีที่แบบว่ามีความสวยงาม งานสีดี มีความพิเศษหรือมี story เนี่ยก็จะราคาสูงนะครับ อันนี้ก็คือแนะนำนะใครสนใจรถก็โทรไปที่เบอร์ในคลิปเนาะลองเข้ามาพูดคุยกันดูก่อนได้นะ มีทีมเซลล์เขาให้บริการนะครับสำหรับโชว์รูม Phitsanulok นะ สีแรกที่เราจะพามาดูกันคือจะเป็นสีนี้นะครับ จะเป็นตัวเริ่มต้นนะครับ ปีนี้รอบนี้นี่ Royal Enfield เนี่ยตัวเริ่มต้นจะเป็นสีด้านหมดเลยนะ ซึ่งก็จะให้ feel แบบคลาสสิกมากๆเลยครับ ตัวนี้เนี่ยจะเป็นงาน จะเป็นสีด้านแล้วก็จะเป็นงานสติกเกอร์นะครับ จะเป็นสติกเกอร์เป็นอะไรอ่ะ สีส้มใช่ไหมสีส้มดำนะครับ คาดกัน แล้วก็ที่ตัวถังเนี่ย ก็จะเป็นสีส้มกับสติกเกอร์ดำนะครับ คาดที่ถังนะ ตัวนี้ก็จะให้อารมณ์แบบสวยๆแบบคลาสสิกคลาสสิกนะ แล้วก็ความที่ว่าถังมันเป็นสีด้านเนาะแล้วก็เป็น emblem เป็นตัวนูนนะผมว่าสวยนะครับ แล้วก็ชิ้นงานเครื่องยนต์เนี่ยมันทำเป็นยิงทรายดำหมดเลยนะครับ อันนี้ก็จะออกแนว modern เนาะวัยรุ่นนิดนึง แล้วก็สติกเกอร์นะครับคลาสสิก350เป็นงานสติกเกอร์นะครับสำหรับอันนี้เนาะแต่ความที่ว่าเป็นตัวดำบรอนซ์เนี่ยผมว่ามันดูคุมโทนเข้ากันมากๆเลยนะสำหรับสีนี้ครับ แล้วก็มีสติกเกอร์ติดขอบล้อด้วยนะสติกเกอร์ติดขอบล้อก็จะเป็นสีส้มนะครับอันนี้เรียกได้ว่าคุมโทนเดียวกับรถทั้งคันเลยนะสติกเกอร์ Royal Enfield ข้างหลังนะครับก็จะเป็นสีส้มเหมือนกันนะ แล้วก็นี่ ท่อนะครับท่อก็จะเป็นสีดำแบบยิงทรายดำนะครับลงมาทั้งเส้นเลยนะเรียกได้ว่าคันนี้เป็นสีเริ่มต้นจะเน้นการคุมโทนเป็นสีดำนะครับเป็นสีดำบรอนซ์นะก็ว่าได้นะครับ ดูสวยงามมากๆ หน้าปัดโคมข้างหน้าก็จะเป็นสีบรอนซ์นะครับ สวยงามเนาะโมเดลนี้ก็เปลี่ยนได้หน้าจอได้จอไฟเป็นไฟแบบเป็น LED แล้วนะครับก็จะได้ไฟ daytime เหมือนกับตัว 650 ของเขาเลยนะก็ทยอยอัปเดตเข้ามาแล้วครับไฟ LED เลยสว่างแน่นอน ไฟเลี้ยวก็เป็น LED แล้วนะครับสำหรับตัวนี้นะ อ๋อผมลืมบอกไปอันนี้ไม่ใช่ตัวเริ่มต้นนะครับอันนี้เป็นตัวกลางนะครับตัวเริ่มต้นจะเป็นตัวนี้ <laughs> เป็นสีน้ำตาลครับเป็นสีเงานะครับแหมจำผิด <laughs> ตัวกลางตัวนี้จะได้ไฟเลี้ยวเป็น LED แล้วนะครับเป็นไฟ LED แล้วหมดเลยนะแล้วก็ไฟ daytime ไฟหรี่ตรงนี้ก็เป็น LED แล้วนะครับ สวยนะส่วนตัวเริ่มต้นตัวนี้ จะเป็นไฟหลอดอยู่นะครับแต่ว่าไฟจอหลักก็จะเป็น LED แล้วนะแต่ตัวนี้จะได้โคมข้างหน้าตรงนี้เนาะ เหมือนเป็นหน้าหมวกยื่นออกมานะครับในขณะที่ตัวกลางไม่ได้นะครับ แต่ตัวกลางเนี่ยจะได้ไฟเลี้ยวเป็น LED แล้วนะก็จะมีรายละเอียดต่างกันเล็กน้อยครับ ตัวนี้ตัวเริ่มต้นเนี่ยก็จะได้อารมณ์แบบคลาสสิกเนาะก็จะเป็นงานโครเมียมนะสำหรับตัวเครื่องนะครับจะเป็นงานโครเมียมนะสวยงามครับแล้วก็เป็นล้อซี่ลวดเนาะเดี๋ยวล้อซี่ลวดนะครับแล้วก็โช้คก็เป็นโครเมียมนะเป็น telescopic เหมือนเดิมนะครับก็จะอารมณ์แบบคลาสสิกแบบสไตล์ดั้งเดิมเลยนะสำหรับตัวนี้นะครับ <laughs> สีสวยมากนะอันนี้คือถ้าใครที่ ดูคลาสสิก350ตั้งแต่ยุคเริ่มต้นเนี่ยสีนี้ก็มีใน gen แรกนะครับแต่เขาเอามาปรับปรุงใหม่เนาะมีรายละเอียดงานที่แตกต่างกันแล้วก็พัฒนาพวก งานสีงานประกอบและวัสดุดีขึ้นนะครับ ดูอย่างพวกงานน็อตจุดเชื่อมต่างๆเนี่ยจะดูเนี้ยบขึ้นมากๆเลยแล้วก็ประกับแฮนด์นะ ประกับแฮนด์เนี่ยดูดีกว่าเดิมเยอะมาก <laughs> คือพวกงานพลาสติกมันดูแบบ ดูดีขึ้นอ่ะมันดูแบบว่าไม่ดูแล้วงานเรียบร้อยดูแล้วมันไม่พังง่ายดูแล้วน่าจะคงทนเนี่ยพวกเนื้องานพลาสติกเนี่ยมันดูดีขึ้นเยอะเลยครับ เรียกได้ว่าพัฒนางานประกอบชัดเจนมากเลยนะ หน้าจอด้านต่างๆก็จะเหมือนเดิมนะครับ ก็จะเหมือนเดิมเนาะก็จะเป็นเน้นอนาล็อกหน่อยเนาะแล้วก็มีโลโก้นะครับ Royal Enfield แล้วก็เป็นกุญแจธรรมดานะครับ อันนี้ในส่วนสีที่ตัวถังของตัวนี้ก็จะเป็นสีเงาเนาะก็จะคาดขาวนะครับ ดูสวยงามเลยนะ อันนี้เป็นงานสติกเกอร์นะครับสำหรับสีนี้เนาะ จะเป็นคุมโทนน้ำตาลเงานะครับแล้วก็เป็นสติกเกอร์ เนี่ยเรียกได้ว่ามีความใกล้เคียงกับ gen แรกๆของเขาเลยนะที่เป็นสีน้ำตาลนี่แหละครับ แต่ตัวนั้นนะผมจำไม่ผิดมันจะเป็นน้ำตาลโครเมียมเนาะอันนี้ก็จะสลับกันเป็นน้ำตาลขาวแล้วก็เป็นงานสติกเกอร์ครับ แต่ก็สวยงามเหมือนกันนะเนี่ยดูดิตัวท่อเนี่ยก็เป็นโครเมียมเลยนะ งานโครเมียมก็ดีครับ โช้คก็เป็นโครเมียม เดี๋ยวเราไปดูสีต่อไปกันนะครับ ก็อันนี้ก็จะเป็นตัวเริ่มต้นเนาะเมื่อกี้ผมพูดผิดตัวนี้เป็นตัวกลางนะครับแล้วเราก็มาเจอสีทหารของเราสีทหารก็จะได้ emblem เป็นวงกลมเนาะ <laughs> เป็นสีทหารใหม่จะได้ emblem เป็นวงกลมแล้วก็หมายเลขตัวถังเหมือนเดิมนะใครที่ชอบสะสมรถที่แบบมีความพิเศษผมว่าไอ้เลขตรงนี้มันน่าจะ run ไปแต่ละคันเหมือนเดิมมาแหละออกแนวเป็นกิมมิคของสีทหารของ Royal Enfield ไปแล้วล่ะ <laughs> คือแต่ละคันเลขตัวนี้จะไม่ซ้ำกันนะครับเรียกได้ว่าใครที่ซื้อสีนี้ก็จะได้ number ไม่เหมือนกันแน่นอนเป็นรถแต่ละคันที่จะไม่เหมือนใครแน่นอนนะครับสำหรับเลขกิมมิคตรงนี้เนาะ <laughs> นี่แล้วก็ตัวนี้ก็จะได้โลโก้แปลกไม่เหมือนคันอื่นนะคันอื่นจะเป็นโลโก้ลายนี้นะครับแต่คันนี้นี่เป็นสีทหารก็จะได้เป็นโลโก้ลายนี้นะ Make Like a Gun นะครับเป็นสติกเกอร์นะครับตรงนี้แต่ว่างานสีตรงนี้คืองานดีนะ เป็นงานทำสีนะครับไม่ใช่งานสติกเกอร์นะสำหรับคันนี้ค่อนข้างพิเศษกว่าคันอื่น <laughs> ชัดเจนมากแล้วก็คันนี้เนี่ย ก็คันเก่าจะเป็นงานโครเมียมเนาะแต่สีทหารในคันนี้จะเป็นงานคุมโทนดำแทนนะครับจะได้ล้อแม็กแต่ว่าตัวล้อทำสีดำเนาะโช้คจากเป็นสีโครเมียมก็ทำเป็นสีดำด้านยิงทรายนะครับ แล้วก็ท่อก็จะเป็นสีดำด้านยิงทรายนะรวมทั้งตัวเครื่องก็จะเป็นสีดำหมดเลยครับนี่เป็นสีทหารปีใหม่นะผมว่า มันคุมโทนแบบออกแนว dark dark ขึ้น จะใช้คำนี้ก็ได้เนาะ <laughs> ออกแนว dark dark ขึ้นคันจริงสวยนะคือถ้าดูในรูปอะคนจะบอกว่าเอ้ยสีทหารทำไมมันดูบ้องแบงจังอะไรอย่างนี้ใช่ไหมแต่พอมาดูคันจริงเนี่ยผมว่าเขาคุมโทนเก็บโทนความเป็นสีทหารอยู่ชัดเจนมากๆนะครับ <laughs> ระบบรถเครื่องยนต์ต่างๆเหมือนเดิมนะครับก็มี ABS ให้หน้าหลังนะครับเครื่องยนต์ก็จะเป็น1สูบลูกโตนะ349 cc นะครับ cc เกือบเต็มเนาะจะเป็นสไตล์รถคลาสสิกแท้ๆนะจะเป็นลูกโตชักยาวนะครับ มีแรงม้าอยู่ที่20แรงม้าแล้วก็แรงบิด27นิวตันเมตรนะเป็นเครื่องยนต์เน้นแรงบิดนะครับเพราะว่าเป็น1สูบลูกโตเนาะ แล้วก็ให้อารมณ์แบบคลาสสิกมาก เวลาขี่ไปก็จะตุ๊บตุ๊บตับตับตุ๊บตุ๊บตับตับครับเป็นเสน่ห์ของรถคลาสสิกจริงๆนะ สูบลูกโตชักยาวเนี่ย ให้เสียงที่ดีมากๆโดยที่แบบรถเดิมๆก็ให้อารมณ์การขับขี่ที่แบบชิลๆสไตล์รถคลาสสิกจริงๆมาดูสีต่อไปกันเนาะ ตัวนี้ก็จะเป็นสีเงานะครับเป็นสีเงาแล้วก็ตัวนี้จะเน้นที่งานโครเมียมมากๆเลย ตัวนี้ตัวถังเป็นโครเมียมเลยนะสวยมากทุกคนดูชิ้นงานโครเมียมเขาไม่ลายนะสีเก่าจะไม่เงาขนาดนี้ตัวนี้จะเป็นแบรนด์ Emblem Royal Enfield แล้วมีรูปมงกุฎด้วย คันนี้ก็สีสวยนะครับอันนี้จะออกแนวเป็นสีเขียว Emerald นะคล้ายๆตัวเดิมของเขาอะที่เป็นเขียวแบบคลาสสิกคลาสสิกเนาะถ้าจำไม่ผิดไอ้สติกเกอร์คาดตรงนี้ยังเป็นอันเดิมสีเดิมอยู่เลยนะ แต่ว่าคันนี้มีการจัดลวดลายใหม่นะเป็น original ของตัวเองครับ แล้วก็ลายบังโคลนก็จะเป็นลายแถบนี้เลยนะ โชว์โครเมียมตรงนี้เลยส่วนตรงนี้เป็นสติกเกอร์นะถ้าลอกออกก็จะเป็นโครเมียมทั้งอันครับสวยอยู่นะ อันนี้ก็จะเป็นโช้คโครเมียมนะครับแล้วก็ล้อซี่ลวดนะล้อซี่ลวดเป็นโครเมียมเลย แล้วก็ตัวเครื่องยนต์ก็เป็นโครเมียมนะครับ ก็โชว์อยู่นะคันนี้แล้วก็ตัวท่อก็เป็นโครเมียมนะสวยงามนะ รถก็มี ABS หน้าหลังนะครับดิสเบรกหน้าหลังของ ByBre เหมือนเดิมนะครับ Performance รถไม่มีอะไรเปลี่ยนเลย แล้วก็คันนี้สีสุดท้ายจะเป็นสีดำด้านนะครับจะเป็นล้อแม็กนะครับ เป็นล้อแม็กนะพอมันเป็นล้อแม็กเหมือนกับตัวสีบรอนซ์ที่ผมไปถ่ายเป็นคันแรกเนาะพอมันเป็นล้อแม็กมันก็จะเป็นยาง tubeless เนาะไม่มียางในครับ อันนี้ก็จะออกแนวแบบวัยรุ่นหน่อยออกแนว modern นิดนึงแต่ก็ออกแนวดุๆนะเพราะด้วยความที่อย่างที่เรารู้กันเนาะมอเตอร์ไซค์เนี่ยโดยเฉพาะรถคลาสสิกเนี่ยพอมันเป็นสีดำมันเอาไปแต่งง่าย มันเอาไปตกแต่งอะไรก็ตามมันจะคุมโทนไปหมดเลยแล้วคันนี้ดำทั้งคันเลยนะโอ้โหโคตรเก็บทรงนี่ดูดิขนาด emblem ยังเป็นสีดำเลยโอ้โห อะไรจะเก็บขนาดนั้น ดูสติกเกอร์คลาสสิก350ยังแทบมองไม่เห็นเลยคันนี้เป็นดำด้านทั้งคันเลยนะสวยนะสวยตัวเครื่องเป็นสีดำนะครับ คุมโทนดำเป็นเงาดำยิงทรายหมดเลยดำด้านดำด้าน โช้คก็ดำ ไอตัวกาดกันประคองโซ่ก็ตัวคุมโซ่ก็เป็นสีดำนะ swing arm สีดำหมดเลย บังโคลนหลังก็ดำนะคันนี้ คันนี้นี่คุมโทนดำทั้งคันจริงๆครับ <laughs> แทบมองไม่เห็นอะไรเลย <laughs> ในส่วนของราคาเนี่ยมีการปรับราคาขึ้นจากเดิมนิดหน่อยนะครับไม่มากนะรู้สึกว่าจะปรับราคาจากเดิมขึ้นมาประมาณ 5,000 บาทถึง 8,000 บาทนะ ใครสนใจรถก็ลองเข้ามาสอบถามดูนะครับโทรไปที่เบอร์ที่ผมขึ้นไว้ให้ในคลิปเลยตอนนี้ที่โชว์รูม Phitsanulok เนี่ยทยอยมีรถลงแล้วนะ แต่แต่ละคันเนี่ยราคาเท่าไหร่บ้างเนี่ย ผมแนะนำว่าให้ลองโทรมาถามเองเนาะเพราะอย่างที่บอกคือคลิปนี้ถ่ายช่วงมอเตอร์โชว์เนาะมันจะมีการอัปเดตราคาโปรโมชั่นเนี่ย น่าจะ หลังงานมอเตอร์โชว์จบเนี่ยคลิปนี้เผยแพร่ออกไปเนี่ยน่าจะมีความเปลี่ยนแปลงความคืบหน้าพวกราคากับโปรโมชั่นอีกทีหนึ่งแน่นอนนะครับ เพื่อนๆคนไหนที่สนใจสีไหนก็ลองพิมพ์คอมเมนต์ดูได้นะผมว่าสีน้ำตาลตัวเนี้ย กับสีทหารเนี่ยสวย สีทหารเนี่ยถ้ามาดูคันจริงมันดูไม่บ้องแบงนะ เพราะว่าสีทหารคันเดิมอ่ะมันจะเป็นโครเมียมไงเป็นลายเป็นเขียวเขียวเดี่ยวกับโครเมียม อันนี้มันเป็นเขียวแบบเล่น layer และ emblem มันไม่เหมือนใคร มันดูเป็นรถยุโรปจริง ๆ แล้วก็สีทหารเที่ยวนี้มันมากับสีดำมันเลยดูแบบคุมโทนแบบดุๆมากเลย ในขณะที่สีเนี้ยมันคลาสสิกครับ แล้วรถที่เป็นรถคลาสสิกคุมโทนสีแบบนี้มันเอาไปถ่ายรูปตรงไหนก็สวย คุณลองเอารถแบบนี้ ไปถ่ายรูปกับสถานที่ท่องเที่ยวดูนะ ไม่ว่าจะเป็นบ้านเก่าเมืองหรือแม้แต่วิวธรรมชาติต่างๆนะ สีเนี้ยเป็นสีที่ถ่ายขึ้นมากๆเลยนะสำหรับสีน้ำตาลครับ <laughs> เพื่อนๆคนไหนชอบสีอะไรก็ลองพิมพ์คอมเมนต์มาแลกเปลี่ยนกันได้นะ แล้วก็ถ้าสนใจรถก็โทรไปที่เบอร์ในคลิปได้เลยนะครับ ของ ไฟท้ายนะครับ ตัวที่ว่าเป็นรุ่นสีที่ไม่ใช่ตัวธรรมดานะครับ ไฟท้ายจะเป็น LED หมดแล้วนะครับ น่าจะสว่างมากเลย ในขณะที่เป็นตัวรุ่นที่เป็นสีธรรมดานะ ก็จะเป็นไฟหลอดอยู่นะครับอันนี้จะเป็นตัวสีทหารนะ ไฟท้ายยังเป็นไฟหลอดอยู่นะครับ ไฟเลี้ยวนะ เนี่ยตัวนี้เป็น LED ละ แต่ตัวเริ่มต้นก็ยังเป็นไฟหลอดอยู่นะครับ ก็จะมีต่างกันเล็กๆน้อยๆนะแต่โดยรวมๆเลยก็มีการอัปเดตชิ้นงานงานประกอบนั่นแหละ อย่างที่บอกมันดูเนี้ยบขึ้นนะ พวกรอยเชื่อมต่างๆเนี่ย มันดูเก็บทรงแล้วก็พวกเนี่ยชิ้นงานวัสดุต่างๆ เนี่ย มันดูเนี้ยบขึ้นมากกว่า gen แรกชัดเจนมากนะ เนี่ยงานเก็บสายไฟงานเชื่อมตรงแผงคอต่างๆ เนี่ย ดูดีกว่า gen แรกชัดเจนมากๆครับ เนี่ย พวกประกับแฮนด์ต่างๆ นะ ชิ้นงานต่างๆ เนี่ยมันดูดีขึ้นเยอะเลยครับ ก็เรียกได้ว่าเป็นมีความพัฒนานะสำหรับ Royal Enfield ครับ ถ้าชอบคลิปนี้ก็ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะครับแล้วเดี๋ยวพบกันคลิปต่อไปนะ เราจะไปรีวิวรุ่นไหนกันต่อก็ ฝากติดตามรับชมด้วย แล้วก็สนับสนุนเราได้นะครับ กดไลค์กดแชร์นะ แล้วก็ซื้อหรือซื้อของนะ กดซื้อของอะไรก็ได้ผ่านลิงก์ของเรานะครับ หรือสมัครเป็นสมาชิกก็ได้นะ แล้วเดี๋ยวพบกันคลิปต่อไปครับ สวัสดีครับ